เจริญสุขท่าน สาธุชนทั้งหลาย ไม่มีการประทุษร้ายใดที่จะรุนแรง ลึกซึ้งหายนะ มากเท่ากับคนที่เคยอยู่ร่วมกัน ที่อยู่ใกล้กัน แผ่นดินเดียวกัน และ เรียนรู้ซึ่งกันและกันเช่น บางประเทศ คนละศาสนาคนละเผ่าพันธุ์ก็จริงแต่อยู่ในแผ่นดินเดียวกัน เผอิญว่าระแวงสงสัยกัน ในที่สุดก็เอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาห้ำหั่นกันเข่นฆ่ากัน จนกระทั่งเกิดความ วิปริต หายนะ ดังที่เราได้เห็นข่าว เกิดขึ้น ในทุกวันนี้ ระหว่างประเทศปาเลสไตน์และก็ อิสราเอล ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ศึกสงครามเหล่านี้จะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา เรียนรู้หัวใจของกันและกันให้อภัยกันได้ไหม จะปลด ความระแวงสงสัยออกจากใจได้อย่างไร หันมาดูบุคคล ที่เราเรียนรู้ซึ่งกันและกันเช่น เป็น ศิษย์เป็นอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลาน เป็น พี่เป็นน้องเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง ไม่มีใครที่จะเข่นฆ่ากันได้รุนแรงเท่ากับคนที่รู้จักกัน ถามว่าชัยชนะของใครเพื่อประโยชน์อะไร ท่านทั้งหลายก็ลองคิดดูก็แล้วกัน ว่าคนทุกวันนี้ สามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง สามารถที่จะฟ้องร้องพ่อแม่ก็ได้ สามารถที่จะ ฆ่าภรรยาภรรยาฆ่าสามี สามีฆ่าภรรยา แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่ง ยังไม่เคยเห็น น่าจะ มียากอยู่นั่นคือพ่อฆ่าลูก แต่ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่มี อาจารย์ฆ่าศิษย์ก็ยังไม่เคยเห็น ก็เคยเห็นแต่ศิษย์ เข่นฆ่าอาจารย์ของตัวเอง เพียงเพื่อว่า เราเข้าใจบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไป การที่เรา ตั้งแง่ และคิดจะประทุษร้ายกัน จึงเป็น ความหายนะของ คนทั้งสองฝ่ายทั้งสามีภรรยา พ่อแม่ลูกศิษย์อาจารย์สมภารเจ้าวัดและลูกวัดก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้น การให้อภัยกัน มองเห็นความดีของกันและกันและปรับ สิ่งใดที่ผิดก็ปรับ ให้ลงตัวแล้วก็แก้ไขยอมรับตัวเองแก้ไขตัวเอง และทุกอย่างก็จะ ดีเอง ขอเจริญพร